สวัสดีครับพบกับเรา2คนกับรายการ Agri มี Tool สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่4นะครับก็จะพาพวกเราทุกคนนะครับมาเรียนรู้กับอีกหนึ่งเครื่องมือในงานส่งเสริมการเกษตรนั่นก็คือปฏิทินการปลูกพืชหรือ Crop Calendar ครับ
ครับ Crop Calendar หรือปฏิทินการปลูกพืชเนี่ยเราจะใช้เมื่อไหร่ครับ
ในการจัดเวทีชุมชนนะครับเพื่อวิเคราะห์ดูสถานการณ์การปลูกพืชเศรษฐกิจของพื้นที่นั้นๆนะครับเพื่อที่จะดูว่าตั้งแต่การเตรียมของเกษตรกรเตรียมแปลงปลูกนะครับ เริ่มปลูกจนกระทั่งถึงวันที่เก็บเกี่ยวเกษตรกรมีการปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับก็จะเป็นการจัดเวทีโยนประเด็นคำถามนะครับก็จะมีการไล่เรียงมาเรื่อยๆตามกรอบเวลาครับ
ซึ่งในตัวอย่างที่เราจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังครั้งนี้ก็จะขออ้างอิงไปเมื่อ
ครับ
EP ก่อนก็คือเรื่องของการปลูกถั่วลิสงนะครับใน
ครับ
พื้นที่ของ ที่บุรีรัมย์เนาะ
ครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับก่อนที่จะลงไปจัดเวทีชุมชนโดยเฉพาะเรื่องของการใช้ปฏิทินเพาะปลูกพืชนะครับเราต้องมีการเตรียมความพร้อมในตัวเราเองก่อนคือศึกษาข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่าพืชนั้นๆที่เราจะลงไปทำกับเกษตรกรเนี่ยมีปฏิทินการปลูกระยะใดทำอะไรบ้างนะครับคือมีหลักวิชาการอิงเอาไว้นะครับแล้วก็ไปถามเกษตรกรซึ่งเป็นการปฏิบัติของเขาเองนะครับก็จะมีการเปรียบเทียบว่าตามหลักวิชาการทำแบบนี้ เกษตรกรทำแบบนี้แล้วเราสามารถที่จะเติมเต็มอะไรได้บ้างนะครับหรือเราอาจจะไปค้นพบองค์ความรู้ใหม่ๆของเกษตรกรก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราทำปฏิทินกันอย่างไรครับ
เราเริ่มกันเลย ครับ
วิธีการนะครับก็เริ่มจากการ ลากเส้นนะครับเพื่อที่จะดูว่า นะครับนี่คือตั้งแต่เริ่มต้นปลูกนะครับก็จะเริ่มที่การเตรียมการก่อนนะครับ พอการเตรียมการเสร็จก็จะมาวันเริ่มที่วันปลูกนะครับเดี๋ยวจะมีเป็นอุปกรณ์ประกอบเป็นภาพประกอบนะครับให้เห็นว่า ในปฏิทินการปลูกของถั่วลิสงที่เป็นกรณีตัวอย่างของเรามีการปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับ
ครับสำหรับการปลูกถั่วลิสงเนาะตั้งแต่การเตรียมการเนี่ยก็คือการเริ่มของการเตรียม
เตรียมดิน
ดินเตรียมแปลงนะครับ
ครับ
ก็เราก็จะใช้รูปภาพนะครับช่วยในการทำให้ เวทีที่แลกเปลี่ยนกับเกษตรกรเนี่ยนะครับเกิดความง่ายในการสื่อสารนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของการมีรูปเครื่องจักรครับในการเตรียมแปลง ส่วนเริ่มปลูกเนี่ย พอปลูกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับที่เขาจะต้องเรียนรู้นะครับ
ครับ
เขาจะต้องมีอะไรบ้างก็คือส่วนของ การใส่ปุ๋ยนะครับที่เขาทำเนาะแล้วก็
ก็จะถามว่าใส่ปุ๋ยสูตรไหน
ใช่ฮะ
ใช้อะไรนะครับใช้เมล็ดพันธุ์อะไรปริมาณเท่าไหร่นะครับ
ฮะ
อาจจะย้อนกลับมาตรงเรื่องของเตรียมการเรื่องของการไถนะครับการเตรียมดินอาจจะถามเกษตรกรว่าในการเตรียมของเกษตรกรนะครับทำอย่างไรจ้างรถ มาไล่เท่าไหร่ยกแปลงแบบไหนนะครับ ตรงนี้ในการทำปฏิทินสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เราจะสามารถได้จากตัวเกษตรกรคือเรื่องของต้นทุนการผลิตนะครับ ตลอดตั้งแต่เริ่มเตรียมการจนถึงเก็บเกี่ยว เราสามารถที่จะให้เกษตรกรระบุเลยว่า ในแต่ละช่วงของอายุพืชนั้น มีรายจ่ายอะไรบ้าง พอเริ่มปลูกนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นการใช้ปุ๋ยอะไรใช้เมล็ดพันธุ์เท่าไหร่ครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มนับอายุของพืชมา
ครับอย่างถั่วลิสงเนี่ยก็จะนับไปอีก 1 เดือนนะครับ30 วัน 30 วันเนี่ยจะต้องทำอะไรนะครับ
ครับ
30 วันก็จะเป็นในเรื่องของการเริ่มที่จะมาดู นะครับสำรวจในแปลงนะครับว่า การเจริญเติบโตเนี่ยเป็นยังไงแล้วบ้างครับในระยะ 30 วันนะครับ ถัดจาก 30 วันก็จะเป็นระยะที่ 45 วันครับ
45 วันนี้เป็นช่วงของการ
ของการ เติมนะครับ
เติม
เติมสารอาหารเข้าไปนะครับ เป็นสารอาหาร เรียกว่าอาหารเสริมนะครับ
อาหารเสริมให้กับตัวถั่วนะ
ให้กับถั่วนะครับ30 ประมาณช่วง 35 ถึง
45 ถึง 45 วัน
45 วันนะครับ
โอเคครับ ในระหว่างที่เราทำปฏิทินนะครับ ก็สามารถโยนประเด็นคำถามได้ว่าเกษตรกรเนี่ยมีการปฏิบัติอย่างไรสอดคล้องกับหลักวิชาการที่เราได้เตรียมตัวมาหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในระหว่างนั้นนะครับ อาจจะถามเพิ่มว่าพบการระบาดของแมลงศัตรูอะไรบ้าง แล้วเขาจัดการกับโรคแมลงอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางวิทยากรสามารถสอบถามเกษตรกรได้
ใช่ครับเรื่องของการพบการระบาดเนาะก็จะเริ่ม สังเกตนะครับพอสำรวจโรคแมลงเสร็จปั๊บพบการระบาดเนี่ยเราก็จะเริ่มมีการจัดการโรคแมลง
ตรงนี้ ครับ
ด้วยนะครับก็คือตั้งแต่ช่วงนี้ไปนะครับ
ช่วงนี้ไป ในการจัดการโรคแมลงนะครับ ก็ต้องมีการถามว่าเกษตรกรมีการใช้สารเคมีตัวไหน ใช้ในอัตราส่วนเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะครับ จะเห็นว่าการใช้ปฏิทินการปลูกพืชเนี่ยเราสามารถที่จะดึงข้อมูลจากเกษตรกรได้อย่าง ครบทุกมิตินะครับ อยู่ที่เราต้องการจะดึงข้อมูลอะไรขึ้นมานะครับ โอเค จากนั้นนะครับไปที่อายุพืช
ระยะที่ 60 วัน
60 วันนะครับ 60 วันนี้ เราต้องทำอะไรครับตอนนี้ใน
ก็ยังเป็นในส่วนของสำรวจโรคแมลงนะครับ
ยังสำรวจยาวนะครับ
ก็จะเป็นสำรวจโรคแมลง
นอกจากเรื่องการสำรวจนะครับ ก็จะมีเรื่องการให้น้ำ
ให้น้
นะครับให้น้ำของถั่วนี่จะเริ่มที่
ำนะครับ การให้น้ำเนี่ยนะครับก็จะ ให้ตั้งแต่หลังปลูกเลยนะครับเกษตรกรเขาก็จะให้น้ำตั้งแต่หลังปลูก
ครับ
ในเดือนแรกเนี่ยเขาจะให้ทุก 7 วันครับ
อย่างกระบวนการให้น้ำเราอาจจะมีการถามว่าเกษตรกรให้น้ำแบบไหนใช้ระบบการปล่อยไหลผ่านหรือว่ารถอะไรนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้
ก่อนเก็บเกี่ยวนะครับในระยะ ที่ 90 วันเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจ ประเมินนะครับเขาเรียกว่าเป็นการประเมินสุกแก่ของถั่วนะครับว่า พร้อมที่จะให้เก็บเกี่ยวแล้วหรือยังนะครับ พอช่วงระยะที่เราจะพร้อมจะเก็บจริงๆก็คือ110 วันนะครับ ครับ
ครับในรถเกี่ยวลง
นะครับ110 วันนะครับเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะถั่วพันธุ์เนี่ยก็อยู่ประมาณ 90 ถึง 110 วันเขา ก็จะเล่าให้เราฟังว่าอ่ะแต่ละช่วงเนี่ยจะต้องทำอะไร
ครับ ครับ
ตามปฏิทินที่ เรียกว่าเป็นวิธีการของเกษตรกรซึ่งก็อย่างที่พี่ต้าบอกว่าจะสอดคล้องกับหลักการนะครับหลักการของทางวิชาการ
ครับ ครับ
ด้วยเช่นกัน
ครับสิ่งที่เราได้จากการใช้ปฏิทินการปลูกพืชในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับอย่างที่ผมบอกว่า 1 เราจะเห็นการปฏิบัติของเกษตรกรนะครับเราจะเห็นว่าจะพบว่าเกษตรกรบางท่านเนี่ยอาจจะมีองค์ความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาเราสามารถเอาตรงนั้นนะครับมาเป็นแปลงเรียนรู้ได้นะครับหรือแม้กระทั่งที่เราจะใช้ ปฏิทินการปลูกพืชนะครับสามารถเอาไปออกแบบกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรได้อีกนะครับโดยกำหนดว่าในแต่ละช่วงอายุของพืชนะครับของแต่ละชนิดเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องอะไรเราอาจจะบอกว่าช่วง 45 วันมาเรียนรู้เรื่องของการปรับปรุง 60 วันมาสำรวจโรคแมลง 90 วันมาฝึกปฏิบัติการวัดความอ่อนแก่ของพืชนะครับทุกพืชนะครับใช้หลักการเดียวกันตั้งแต่เตรียมการจนเก็บเกี่ยวเราสามารถที่จะดึงข้อมูลและเติมเต็มองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของหลักวิชาการที่ถูกต้องครับ
ครับก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเราอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเนาะแต่สิ่งที่เรายกมาให้ดูเนี่ยก็คือสิ่งที่พวกเราได้ไปลองมาใช้จริงมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นการที่
ครับ ครับ
ทำด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมนะครับกับเกษตรกรกับกลุ่มผู้มีส่วนเกี่ยวข้องครับ
ครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับในการทำปฏิทินเพาะปลูกพืชนะครับอาจจะกำหนดเป็นวันหรือเป็นเดือนก็ได้ขึ้นอยู่กับชนิดพืชนะครับถ้าเป็นพืชไม้ผล อันนี้จะเป็นเดือนได้นะครับถ้าเป็นข้าวก็เป็นอายุเป็นวันนะครับเพราะมีทั้งนาปีนาปัง ผักก็จะนิยมกำหนดเป็นวันนะครับเพราะเป็นพืชอายุสั้น ก็อยู่ที่เราจะไปทำกับพืชอะไรนะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับเตรียมตัวเองให้พร้อมศึกษาหลักวิชาการให้ดี เข้าไปพูดคุยกับเกษตรกรนะครับแล้วก็นำเอาปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับมาใช้พัฒนาต่อเนื่องได้ครับ
ครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม DOAE K-STATION ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราแล้วก็พบกันใหม่ครับกับรายการ Agri มี Tool ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ